แล้วทำไมกัมพูชาถึงกล้าจะหักจากจีนขนาดนั้นนะฮะ
ผมเชื่อว่าฮุนเซนได้ ดีลที่ดีกว่าที่จีน
อ๋อถึงยอมขนาดนี้
ใช่เพราะว่าผมเชื่อว่าที่ฮุนเซนทำเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จเพราะประเมินทหารไทยต่ำไม่สามารถ
ครับ
ยึดภูมิประเทศสำคัญได้
อืมอืม
แล้วจีนเขาคงไม่มาแทรกแซง
ครับ
คราวนี้ก็เลยไปได้ดีลทางอเมริกาซึ่งอเมริกาเขาอยากได้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยที่ผมบอกอะยังไงสงครามเนี่ยมาที่ บ้านเราแน่
ครับ
เพราะว่าสหรัฐต้องการโอบล้อมจีนกับเกาหลีเหนือ
อืม อืมอืม
ซึ่งปะทะกันแน่แล้วตรงประเทศเรากับประเทศกัมพูชาเนี่ยมันเป็นภูมิประเทศสำคัญทางทะเล
ครับ
เพราะว่าสหรัฐยังไงต้องปิดช่องแคบมาลากา
อ๋อเขาก็เลยอยากมาทางเรา
ผม ถูกครับตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องดูไส้ศึกนะครับกับคนขายชาติต่อไปก็คือว่า
อืม ครับ
จะต้องไม่มีฐานทัพของทหารนะครับ
อืม
ที่เป็นชาติมหาอำนาจไม่ว่าชาติใดก็ช่างเข้ามาอยู่ในเมืองไทยเด็ดขาด